สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ จากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนเรื่องการออกเสียงคำศัพท์หกคำไปใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการเขียนคำศัพท์นะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เรามาดูวิธีการเขียนในตัวแรกกันเลยค่ะ อ่าทีนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับการเขียนวิธีการเขียนแต่ละตัวในภาษาจีนทั้งหกคำที่เหล่าซือฝ้ายเคยสอนนะคะสำหรับวันนี้เหล่าซือฝ้ายต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน同学们再见。